ครับสวัสดีครับยามเช้าครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ยามมองครับพี่น้อง ยามมอง มื้อนี้ใส่มองอยู่หนองหน้าบ้านครับ เป็นมอง มื้อนี้ใส่มองสี่เส้นครับกับสาม เส้นครึ่งครับ สิมานบ่ครับพี่น้อง เมื่อคืนกับฝนตกอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ยามมองยามมองเออ สี่เส้นครับ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้กระถึกเลยครับพี่น้องโอ้ กุหลาบงามงามงามอยู่ด้วย อืม โอ้เกี่ยวครับ ปลดได้ง่ายวะครับ กล้วยลามตัวงามๆนี่ครับพี่น้อง โอ้ใส่ไว้กลางเว้น ยันคุ้ยเด้อนี่พี่น้อง โอ้ ถึกตัวนี่ครับพี่น้อง นี่ตัวงามๆอยู่ครับโอ้ เกือบ ครับมันใหญ่กว่าตามม่วงครับพี่น้อง เกี่ยวมงทีโอ้ยเสียดายปลาตะเพียนฮะ อืม ปลาไส้ตันครับ นี่ปลา ปลาควายล่ามครับ นี่ไตรจินเลาะเว้ยนะ อืม มื้อนี้ก็ได้ ปิ้งปลากินสดๆแหละพี่น้อง ครับห้องนี้ก็ถึกสองตัวครับพี่น้อง อืม สองตัว เอ้ย มันมีสองตัวเลยครับพี่นะโอ้เกี่ยวใหม่ครับ ปลากระตรอบเอ้ยครับ นี่ก็ถึกปลากาครับสองตัว ใส่กันตรอบเออ นี่อู้ มองนี่ นี่ มีสามตัวเลยครับ เป็นน้องปลาปลากระไทยครับปลาคาไทย สองตัว ปลาสายตันอันหนึ่งตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็ เอามองสี่เส้นมาใส่ครับพี่น้อง ปลากระไทย แต่กรอเด้อ ปลากระไทยคืออื่นว่า แต่กรอ สาเขมรสาเขมรสเรหันเยอะให้ ไงก็มาแต่กรอ อืม อืม ป้ามันใหญ่ก็ตามองครับพี่น้อง อืมเหือนี่ก็ ปิวดีแท้ ไปกรอ ใส่ไว้ก็ ค่อยมากู้พี่น้องโอ้ย่านแต่คุ้ยครับ คุ้ยเนี่ยมาหาเลี้ยงแต่น้ำน้องครับพี่น้อง อืม หาเลี้ยงแต่น้ำน้องมันนี่ก็โอ้ใส่หมวกใส่หยังก็ยากครับ มองสี่เส้นก็งามปลางามๆนี่ดูพี่น้อง แหน่ก็หลาย อืม เกือบแต่แหน่ ถือสามสี่ตัวพุ่นโอ้หลุดไปอีกหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้เป็นมองสามเส้นครับพี่น้อง ลายแต่ปีนครับ ปลามันใหญ่กว่า กว่าตามมองครับปีน มันปีน ใส่ใบเบิ่งกลางเว้นครับพี่น้อง โอ้ยานแต่คุ้ย อืม แน่หลาย โอ้ อืม อันนี้ก็ไตรลิงนะไตรลิง ไตรลิง อันนี้ไตรซอ ซอซอก็คือขาวนะพี่น้องปลาขาว ปลากุมปลากุม ปลากุมกับไตรลิง